เวลาพูดถึงแบรนด์เราก็นึกถึงแบรนด์สินค้าทำไมความสำคัญของแบรนด์องค์กรมันสำคัญยังไงอาจารย์ในเมื่อถ้าขายของได้มันก็โอเคนี่
คำตอบง่ายๆซึ่งเราคุยกันในรายการอยู่บ่อยครั้งก็คือคนที่ชื่อดีต้องนามสกุลดีไหมคำตอบก็คือว่าชื่อดีก็ดีแต่ถ้านามสกุลดีด้วยหรือบางทีชื่อยังไม่ค่อยรู้จักแต่จากนามสกุลที่ดีคนก็รู้สึกเชื่อมั่นเชื่อถือได้เช่นเดียวกัน
อืมแล้วมันมีประโยชน์ในเชิงธุรกิจยังไงอาจารย์
ถ้าต้องสรุปก็คือว่าแบรนด์ดีเนี่ยมันไม่ได้แค่แบรนด์ดีแต่มันกระทบกับทุกฝ่ายที่มากกว่าแค่การตลาด
ดังนั้นนี่ก็เลยเป็นที่มาที่สำคัญของงานในวันนี้ก็คือ ASEAN and Thailand's Top Corporate Brand Values
แบรนด์มันน่าจะวัดมูลค่าได้ที่บอกว่าแบรนด์ดีแบรนด์ดี
อ่ะ
มันจะบอกได้แล้วว่าดีเนี่ยกี่บาท
อุ๊ยอาจารย์ อันนี้แหละอาจารย์ครับผมขอปรบมือให้อาจารย์ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ biz genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปฟังกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ สี่โมงครึ่งทางวิทยุจุฬาครับติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกก์ ภทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ biz class ดอท คอม ครับอาจารย์ครับวันนี้เรากลับมาเจอกันพร้อมกับเรื่องที่หลายคนคงจะต้องถามเหมือนกันว่าทิศทางการตลาดนี่มันจะเป็นยังไง เรื่องแบรนด์เรื่องสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปีนี้มีอยู่เยอะรวมถึงอีเวนต์ใหญ่ประจำปีของ ซี บี เอส
ครับ ASEAN and Thailand's Top Corporate Brand สองพันยี่สิบสอง
ห้า
ครับก็เป็นงานใหญ่ที่เราจะจัดขึ้นนะครับโดยที่เดี๋ยวในรายการก็จะมีรายละเอียดของวันที่เราจะจัดงานอยู่ด้านล่างของรายการของเรา มี เป็น คิว อาร์ Code ฝากท่านที่สนใจลงทะเบียนแล้วก็มารับรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวข้องกับแบรนด์สุดยอดแบรนด์ของ
อ๋อฮะ
ASEAN และสุดยอดแบรนด์ของประเทศไทยกันที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ฮะ เพื่อเป็นการทบทวนให้เห็นภาพเวลาพูดถึงแบรนด์เราก็นึกถึงแบรนด์สินค้าบรีซ ซันไล นีเวียเอ๊ะแล้วทำไมความสำคัญของแบรนด์องค์กรมันสำคัญยังไงอาจารย์ในเมื่อถ้าขายของได้มันก็โอเคนี่
ใช่ก็มี มีคำตอบง่ายๆซึ่งเราคุยกันในรายการอยู่บ่อยครั้งก็คือคนที่ชื่อดีต้องนามสกุลดีไหม
อ๋อเหรอฮะ
คำตอบก็คือว่าชื่อดีก็ดีแต่ถ้านามสกุลดีด้วยหรือบางทีชื่อยังไม่ค่อยรู้จักแต่จากนามสกุลที่ดีคนก็รู้สึกเชื่อมั่นเชื่อถือได้เช่นเดียวกัน
เออนี้จริงอันนี้จริงเหมือนเล็ก
อ่า
biz genius
เล็กบิจิเนียสอ่าหรือเบคคุณเล็กมนชัย วงศ์กิติไกรวัลวันดีคืนดีก็อาจจะมีจุดๆๆวงศ์กิติไกรวัลเขาก็จะคิดถึงคุณเล็กได้ทันที
อ่า โอ้ยอาจารย์ผมกังวล
ด้านดี
<laughs> ผมว่าจะเป็นด้านดีอะครับ
ครับครับก็อย่างนี้แปลว่าจริงๆแบบเดียวกันครับอาจารย์เอกจากจุฬาคุณเล็กจากวิทยุจุฬาไงคือทำไมต้องมีสร้อยตามหลังด้วย
ครับ ครับ อืม
คำตอบคือมันเป็นคล้ายๆกับนามสกุลของเรา
อืม
งั้น corporate brand เนี่ยก็จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการผลักดันและขับเคลื่อนองค์กรได้ดีมาก
อืมแล้วมันมีประโยชน์ในเชิงธุรกิจยังไงอาจารย์
มีหลายอย่าง
ครับ
ประเด็นหนึ่งเวลาที่ corporate brand นี่คือถ้าเป็น product brand ดีอ่ะ มันจะช่วยในเรื่องของการตลาดอยู่แล้วครับแต่ถ้าเป็น
ครับ
corporate brand ที่ดีหนึ่งการตลาดดี
อืม
แต่การตลาดดีไม่พอเราบอกว่า ด้านด้าน เอช อาร์ ก็จะกลายเป็นคือการบริหารจัดการคนน่ะก็จะดีด้วยยกตัวอย่างเช่นคือ
ครับ
ตอนนี้บริษัท Google จะเปิดรับสมัครคนแล้วโอ้คนที่เรียนมาทางด้านบริหารธุรกิจเรื่องของ ไอ ที ชอบดิจิตอลโอ้ Google รับสมัครคนอยากจะสมัครทันที
นี่มันระดับโลกเลยนะ
อ่าแปลว่าแบรนด์ที่ดีดึงดูดคนดี
ฮะ
ครับดึงเข้ามาแล้วก็ดูดไว้ไม่ให้ไปไหน
คือเคยอู้ตั้งเป็นเรื่องคลาสสิกมากตั้งแต่สมัยเรียนจบแล้วทำงานใหม่ๆ เงินเดือนสมมติบริษัทไทยกอไก่ให้สิบบาท แต่บริษัทนอกบริษัท A ให้แปดบาทน้อยกว่านะไปแปดบาท
ใช่
เพราะว่าพูดกับใครเนี่ยหน้ามันบานไง
ใช่
ว่าอยู่บริษัท A นะ
แล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่หน้าบานรู้สึกว่าเออฉันจะได้เรียนรู้มันมีค่าความรู้ที่ฉันจะได้เรียนจากเขาคือมากกว่านั้นคือมันมีค่าความมั่นคงเพราะฉันรู้สึกว่าหรือว่าค่าของโอกาสที่ฉันจะไปอยู่ใน
อืม
regional หรือ international office เยอะแยะมากมายทั่วโลกเออมันมีค่าอย่างอื่นที่มากกว่าแค่ค่าของเงินซึ่ง
อืม
เรื่องของชื่อเสียงโอกาสคุณค่ามูลค่าพวกนี้แบรนด์
ครับครับ ฮะ นี่คือพลังของแบรนด์องค์กรเลยนะ
ครับ ใช่เหมือนผมแต่ผมกลับกันนะคุณเล็กคือ มีแบรนด์เมืองนอก ตอนที่เรียนจบแบรนด์เมืองนอกชวนไปทำงาน
ฮะ
ครับเงินเดือนเยอะเชียว ยังได้ยังจำได้อุ๊ยสมัยก่อนเงินเดือนเด็กปจบปตรีสมัยผมเนี่ยหมื่นห้านี่หรูหรามาก
ฮะ
เขายื่นมาให้ผมสองหมื่น
อุ๊ย ก็เยอะเลยนะอาจารย์
โอ้โหเยอะมากเด็กปตรีสมัยยี่สิบ
ฮะ
ไม่ <laughs> อยากพูดเลย
อาจารย์เขารู้หมดอ่ะครับ
จะยี่สิบปีจริงๆนะยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยสองหมื่นบาทเยอะมาก
ครับ ฮะ
จุฬามาบอกว่ามาเป็นอาจารย์ไหมให้ประมาณครึ่งเดียว <laughs> ผมเลือกจุฬานะ
อุ๊ยอาจารย์ อันนี้แหละอาจารย์ครับผมขอปรบมือให้อาจารย์แล้วก็อุดมการณ์ของอาจารย์
ครับแต่ผมก็มีความรู้สึกว่าเออมันต้องทดแทนคุณของแหล่งเรียนมารู้สึกว่าคือตอนนั้นก็ไม่เข้าใจรู้แต่ว่าทดแทนคุณของแหล่งเรียนมารู้สึกว่างานของการเป็นอาจารย์มันมั่นคงได้
ฮะ
contribute สู่คนอื่นๆนู่นนั่นนี่หลายอย่างพอคิดไปคิดมา เอ๊ะมันคือแบรนด์จุฬา
อืมอืม
แปลว่า corporate brand เนี่ยมีคุณค่าในการที่ทำให้เกิดประโยชน์ด้าน เอช อาร์
นี่เป็นอาจารย์จากจุฬาเลยนะ
อ่ามีนี่คนที่เป็นอาจารย์จากจุฬาเออเออมันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในแง่ของแบรนด์
อ่า ครับ
ครับอันนี้คือด้าน เอช อาร์ ด้านการตลาดขายของได้ด้าน เอช อาร์ ดึงดูดคนเก่งครับด้าน finance เออมีคนบอกว่าแบรนด์ดีนี่เกี่ยวอะไรกับ
ฮะ
finance
นั่นสิ อย่างเช่นขนมร้านนี้ดังกว่าขนมร้านนู้นมันกู้เงินดีกว่าเหรออะไรเงี้ย
กู้เงินได้จริงๆโอ้ก็เจ้าของ
อ๋อจริงเหรออาจารย์
ซี อี โอ McDonald's ในยุคหนึ่งเคยบอกว่าถ้าสมมติว่าร้านค้า McDonald's ทั่วโลกถูกอะไรก็ไม่รู้เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติทำลายทิ้งทั้งหมดเขาสามารถเอาแบรนด์
อ่า
McDonald's ไปยื่นแบงก์และเอาเงินออกมาสร้างใหม่ได้ครบ
ว้าว
เพราะคนเชื่อมั่นเชื่อถือใน McDonald's
ฮะ
อ่ะหรือมากกว่านั้นคือไม่ต้องรอให้มีอะไรมาทำลายหรือว่าจะกู้เงินหรอกแต่อยากจะเข้าตลาดหลักทรัพย์อยากจะระดมทุน
อืม
พอแบรนด์แข็งแรงไม่เคยโกงใครมีชื่อเสียงดีนู่นนั่นนี่คนก็อยากจะมาร่วมลงทุน งั้นในแง่ของ
อืม
finance เนี่ยมันได้ทั้งในเรื่องของการกู้เงินการยืมเงินนู่นนั่นนี่ credit term และยังมีเรื่องของของการลงทุนอีกต่างหาก
อืมต้นทุนทางการเงินที่แตกต่างไปจนถึงโอกาสทางธุรกิจที่มากขึ้น
ใช่
ครับ
การผลิตบ้าง
อ๋อเหรอฮะ
คือแบรนด์ดีนี่เกี่ยวอะไรกับการผลิต
นั่นสิอาจารย์
อุ๊ยผมเจอหลายๆบริษัทนะคุณเล็กที่ จากซื้อเครื่องจักรเข้าสู่โรงงาน
ครับ
แล้วได้ราคาถูกกว่าบริษัทอื่นเพราะบริษัทเครื่องจักรอยากได้ว่าฉันขายให้บริษัทนี้ด้วยนะ
อ๋อ จริงอาจารย์สมัยผมเป็นเซลล์เนี่ยใช่เลยและขายระบบ แล้วเรื่อง reference หรือว่าลูกค้าที่ใช้บริการของเราเนี่ยจะเป็นอะไรที่สำคัญมากเพื่อที่จะโชว์เขาดู ไปเสนอให้กับผู้บริหารบริษัทที่เป็นลูกค้าผู้มุ่งหวังเนี่ยเขาก็จะทำหน้าเบื่อหน่ายจนเมื่อหน้าสุดท้ายว่า reference ของ solution นี้เนี่ยอ้าวที่นี่ซื้อด้วยเหรอเนี่ย
คู่แข่งซื้อด้วยเหรอเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้คู่แข่งที่ใหญ่กว่าแล้วเราอยากจะเป็นเขาซื้อด้วยเหรอเนี่ยเขาเริ่มแบบตาวาวใช่
เออ ฮะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ทำแบรนด์องค์กรได้ดีบางทีเนี่ยลดต้นทุนการผลิต
อืม
คือขอซื้อวัตถุดิบอันนี้หน่อยแต่ว่าเอ่อเราไม่ค่อยมีตังค์ขอยืดเวลา credit term และลดราคาได้ไหม
ฮะ
โอ้แต่ บริษัทนี้เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เราอยากได้เขาอะบางทียอมยอมขาดทุนด้วย ฮะเพราะถือว่าเอาไปใช้ต่อในการพูดต่อกับบริษัทอื่นๆน่ะมันมีคุณค่ามาก
เก็บไว้เป็นโปรไฟล์ที่ชอบพูดกัน
ใช่แล้วไม่ต้องไปทำโรงงานผลิตนะคือในฝั่งการตลาดจริงๆเนี่ยสื่อสารเอเจนซี่หลายที่ยอมรับลูกค้าบางเจ้า
ฮะ
ที่ขาดทุน
อ๋อฮะ
เพื่อจะบอกว่าฉันเคยทำให้เจ้านี้ด้วย
เออ เชื่อเถอะแบรนด์ที่เป็น top ห้าหรือว่าสุดยอดห้าแบรนด์อันดับแรกของประเทศไทยเนี่ยก็จะเคยทำงานกับเอเจนซี่ประมาณสักห้าร้อยราย <laughs> ทุกคนจะมี
ครับ
reference เหล่านี้
ใช่แล้วบางทีพอแบรนด์ใหญ่ในประเทศ เรียบร้อยคุยกันปั๊บเนี่ย ได้ทุกคนได้หมดนี่ก็ต้องไปเริ่มหาแบรนด์ต่างประเทศคือเอเจนซี่เนี่ยสมมตินะ
อืม
ได้ Chanel
ห้า
เขาจะคุยเยอะมากเลยว่าเขาคือเอเจนซี่ที่ทำงานให้ Chanel เขาคือเอเจนซี่ที่ทำให้แบรนด์ Louis Vuitton ทำให้เอเจนซี่ให้กับแบรนด์
อืม
Hermes อะไรอย่างเงี้ยเอเจนซี่ที่ทำให้กับ Facebook นะเออ Meta อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีอารมณ์พวกนี้เกิดขึ้นในตลาดพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันลดต้นทุน
ห้า อืม
งั้นถ้าต้องสรุปก็คือว่าแบรนด์ดีเนี่ยมันไม่ได้แค่แบรนด์ดีแต่มันกระทบกับทุกฝ่ายที่มากกว่าแค่การตลาด
อืมฮะดังนั้นนี่ก็เลยเป็นที่มาที่สำคัญของงานในวันนี้ก็คือ ASEAN and Thailand's Top Corporate Brand Values ซึ่งปีนี้จัดโอ้เราจัดมาหลายปีแล้วนะอาจารย์
สิบสามปีคุณเล็ก
ฮะ
เราจัดสิบสามปีท่านศาสตราจารย์ดรกุลธรีรื่นรมปัจจุบันท่านอาจารย์ถ้าตำแหน่งเต็มเป็นศาสตราจารย์กิตติคุณดรกุลธรีรื่นรมนะครับ
ครับ
ท่านอาจารย์เป็นผู้ร่วมริเริ่มงานนี้ตั้งแต่จริงๆต้องสิบหกปีที่แล้ว
อืม
สิบหกปีอาจารย์เริ่มคิดกันนั่งอยู่ในภาควิชายังจำได้ก็ไปคุยกับอาจารย์ว่าแบรนด์มันน่าจะวัดมูลค่าได้คุยกันไปคุยมายังไงก็ไม่รู้บอกว่าทำไม่ได้เพราะว่าแบรนด์เพราะนักการตลาดอะคุณเล็ก ก็จะแบบ
ฮะ
มันต้องพอสร้างแบรนด์มันก็จะมีคุณค่า แล้วมันก็จะรู้สึกดี คนจะชอบเรา
เอาแล้วมันกี่บาทล่ะ
พอพูดถึงกี่บาทปั๊บเราจะอุ๊ยไม่เกี่ยวกับเราคือความชอบมันวัดเป็นมูลค่าไม่ได้อาจจะเริ่มมาพูดอย่างนี้
เออ ฮะฮะ
เราก็เลยไปคุยกับอาจารย์ภาคการเงินแล้วก็คุยกับท่านอาจารย์ภาคการบัญชีที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีก็ได้รับความกรุณาจากอาจารย์หลายท่านอย่างเช่นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรดาพัฒนกิจการุณรองศาสตราจารย์ดรศิระสุจินตบัณฑิตขออนุญาตพูดชื่อท่านอาจารย์ไว้นะครับเพราะอาจารย์ได้กรุณาช่วยแล้วก็ท่านรองศาสตราจารย์ดรวรศักดิ์ทุมมานนท์จากภาควิชาการบัญชี
ฮะ
ไปคุยกับอาจารย์ผู้รู้ท่านเหล่านี้ คุยไปคุยมาเฮ้ย มันมี วิธีการวัดจนได้คุณเล็ก
อืม
เราก็ออกมาเป็นสูตรเลยว่าวัดยังไงเอาอะไรมาบวกอะไรแล้วใช้ข้อมูลทางการบัญชีตัวเลขจริงแล้วมันออกมาเป็นตัวเลขเงินบาทว่ามูลค่าแบรนด์องค์กรองค์กรนี้มูลค่าเท่าไหร่
ฮะ เริ่มต้นจากของที่จับได้จริงตลอดกระบวนการไปจนถึงสุดท้ายได้มูลค่าที่จับได้จริงของแบรนด์องค์กร
ใช่แล้วก็ที่บอกว่าแบรนด์ดีแบรนด์ดี
ฮะ
มันจะบอกได้แล้วว่าดีเนี่ยกี่บาท
อืมอืม
หมายความว่าถ้าดีจริงๆเนี่ยถึงเวลาอย่าง แมคโดนัลด์ บอกว่า ฉันสามารถเอาแบรนด์ แมคโดนัลด์ ไปยื่นแบงก์แล้วแบงก์สามารถให้เงินกู้มาได้คำถามคือ เวลาเราเอารถไปยื่นกู้แบงก์เนี่ยแบงก์ก็จะรู้ว่ารถเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่
มีราคากลาง
มีราคากลางประเมินได้
ครับ ครับ
บ้านเอาไปยื่นกู้แบงก์แบงก์ก็จะประเมินบ้านได้ว่าบ้านทำเลนี้มันอะไรอันนี้ก็ราคาเท่าไหร่คำถามคือแบรนด์นี่เอาไปยื่นรู้ว่ายื่นได้ ได้ราคาเท่าไหร่
อืม
เออไม่มีใครตอบให้ชัดเจนสักที ในต่างประเทศอาจจะมีเครื่องมือพยายามทำอยู่บ้างแต่ไม่ได้ใช้ตัวเลขทางการบัญชีและการเงินขนาดนี้สุดท้ายเนี่ยเราก็สร้างเครื่องมือนี้ขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อมันว่า ซี บี เอส Valuation
ฮะ
Corporate Brand Success Valuation
และที่น่าภาคภูมิใจก็คือเป็นเกียรติประวัติของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีหรือว่า ซี บี เอส ด้วย
ครับก็ตั้งใจให้ชื่อคล้องกัน
ฮะ
ครับจุฬาลงกรณ์ Business School กับกับ Corporate Brand Success Valuation เป็น ซี บี เอส เหมือนกัน ครับแล้วก็ทำแล้วก็ นอกจากนำเสนอปีต้นเนี่ยสองปีแรกเรานำเสนอผลเฉยๆแล้วก็เชิญนักข่าวมานักข่าวก็มาตามสไตล์นักวิชาการคุณเล็กที่ออกมาเก๋สุดของเราก็คือว่านักวิชาการนั่งนักวิชาการนั่งอาจารย์กุณฑลีนั่งผมนั่งท่านนักข่าวทั้งหลายสื่อมวลชนก็นั่งกัน
ฮะ
สี่ห้าสิบ คนแล้วก็พูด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 แล้วก็ถาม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 แถลงข่าวแล้วก็จบ
ฮะ
แล้วก็คิดได้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเราควรทำอะไรมากกว่านั้น
อืม
นักการตลาดก็อยู่เฉยไม่ได้ก็เลยติดต่อไปที่สื่อในเครือผู้จัดการแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปรากฏว่า
ครับ
เปลี่ยนเป็นการมอบรางวัล
ก็ดูเป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้น
ใช่เพื่อนผู้บริหารก็มาในงานแล้วก็เริ่มเสวนากัน ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในปีแรกจำจำได้ว่า ทำกันเองแบบงงๆแล้วก็ประสบความสำเร็จดีมากได้รับความกรุณาจากหลายท่านเช่นคุณกนิกาชลิตอาภรณ์คุณวิเชียรเมฆตระการจาก
ครับ
เอ ไอ เอส คุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์จาก ซี พี ออ กรุณามาขึ้นเสวนาความรู้กับเราก็หลังจากนั้นก็เริ่มเฟื่องฟูคุณเล็ก
ฮะ
ผ่านไปก็กลายเป็นไม่ใช่แค่ Thailand's Top Corporate Brand ก็กลายเป็น ASEAN and Thailand's Top Corporate Brand
ซึ่งก็มีผู้บริหารจาก ASEAN มารับรางวัลมาร่วมพูดคุย
ใช่แล้วก็บางทีเราได้คนสำคัญสำคัญอย่างเช่น professor ชื่อดังจากญี่ปุ่น
ครับ
ครับ โทนี่เฟอร์นันเดสเจ้าของ Air Asia อย่างเงี้ยขึ้นมาขึ้นเวทีก็เลยกลายเป็นงานที่ทุกคนจับตามองในแต่ละปีครับ
อืมแล้วปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ถูกไหมอาจารย์มันมีอะไรที่ที่เป็นไฮไลท์
ครับ เราจะ มีงานที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นครั้งแรกคืองานก็สเกลใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อ๋องานจัดหอประชุมเลยเหรอเพราะตอนแรกอะจัดที่ตรงเทวาลัยใช่ไหมฮะ
ใช่เราจะ
ตอนนี้หอประชุมนี่อลังมากเลยนะ
เราเปลี่ยนที่มาหลายที่มากเลยคุณเล็กจากห้องแบบห้องเรียนธรรมดาตอนที่เราแบบทำแค่ press release นะเอ้ย
ฮะ
press conference นะแล้วก็ไปจัดที่ตลาดหลักทรัพย์เก่า
ฮะ
แล้วก็ย้ายมาตลาดหลักทรัพย์ใหม่
ฮะ
ครับแล้วก็ย้ายไปที่เทวาลัย
ฮะ
ครับก็คือตึกอาคารมหาจุฬาลงกรณ์เราเรียกชื่อเล่นว่าเทวาลัยแล้วก็ปีนี้เราจัดที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ฮะ อีกหน่อยอาจจะต้องไป Impact Arena
ไม่ใช่ พี พี บิลกินนะสิ
<laughs> แต่ว่าพอมองย้อนกลับมาเนี่ยการจัดการมอบรางวัลให้ที่หอประชุมจุฬาก็คือเกียรติอันสูงสุดอย่างมาก
ครับแล้วก็ของปีนี้ตั้งใจไว้ว่าจะยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ อืมฮะ
ครับ
แล้วเรื่องการเสวนาเนื้อหาในงานเป็นยังไงอาจารย์
ครับก็ในการเสวนาครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับความกรุณาอย่างยิ่งจากท่านวิทยากรหลายท่านนะครับท่านประธาน ไอ โอ ดี จะกรุณามาร่วมเสวนากับเราในปีนี้นะครับแล้วก็ท่านคณบดีอาจารย์ดอกเตอร์วิเลิศนะครับจะกรุณามาเสวนาจริงๆอาจารย์วิเลิศเป็นแขกประจำในการเสวนาของเรามากแต่มาทุกครั้งอาจารย์ไม่เคยซ้ำครับอาจารย์มีมุมใหม่เสมอแล้วทุกคนเป็นแฟนคลับพอจะคุยว่าปีนี้จะเรียนเชิญอาจารย์วิเลิศอีกไหมก็เกรงใจท่านคณบดีแต่ไหนท่านก็มาอยู่แล้วแล้วท่านก็เป็นคนที่มีของใหม่เสมอก็ต้องเป็นท่านอาจารย์วิเลิศแต่ว่าอีกท่านหนึ่งที่ได้รับเกียรติอย่างยิ่งก็คือคุณวสิทธิ์แต้ไพศิษฐพงศ์
อืม ครับ อ๋อใช่ ฮะ ฮะฮะ
ซี อี โอ จากเบทาโกรเพราะฉะนั้นก็สามท่านสำคัญก็จะขึ้นเวทีไปเสวนากันในเรื่องของ อี เอส จี กับแบรนด์
อืม
corporate brand
อืมเอาสิจะทำยังไงต่อจากนี้แล้วทำแบบจับต้องได้ด้วย
ครับ สำคัญก็คือว่าท่านที่มาบางคนก็บอกว่ามาแล้วนอกจากจะได้รับความรู้เรื่องการวัดมูลค่าแบรนด์รู้ว่าใครได้รับรางวัลแล้วไงก็มาฟังเสวนาครับวันนั้นคือองค์ความรู้สำคัญมากเลยว่า
ครับ
อี เอส จี ซึ่งเป็นแนวคิดสำคัญว่าทำธุรกิจต้องมี อี เอส จี เนี่ย
ครับ
เกี่ยวกับแบรนด์องค์กรยังไง
อืมครับทีนี้หลายคนคงอยากจะรู้แหละรวมถึงตัวผมเอง องค์ประกอบของการเป็นแบรนด์ที่ที่ประสบความสำเร็จแบรนด์องค์กรที่ประสบความสำเร็จในนั้นเนี่ยมันควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างอาจารย์
โอ้คุณเล็กการจะพูดเรื่องนี้ต้องถามคำถามวิจัยอีกชุดใหญ่เลยเพราะว่า
กว่าจะได้คำถามนี้เนี่ยอาจารย์มากี่ข้อไม่รู้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่คือโอ้คือ เหมือนกับมีคนถามว่าการที่จะบอกว่าคนมีนามสกุลที่ดีหนึ่งนามสกุลคนที่บอกว่านามสกุลนี้ดีแล้ว เช่นวงกิติไกรวัลเนี่ยดีคำถามคืออะไรเป็นองค์ประกอบทำให้นามสกุลนี้ดี
ฮะ โอ้ยผมก็นึกเรื่องสาธยายเหมือนกันฮะ
โอ้มันจะต้องแบบ ก็เป็นคนที่เชื่อถือได้มีคุณธรรมจริยธรรมประสบความสำเร็จจากรุ่นสู่รุ่นใช้เวลายาวนานเอ่อเป็นคนที่ดีทั้งต่อหน้าและลับหลังคือ
ฮะ
เรื่องนี้คุยกันอีกยาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปฟังตอนเสวนา
อืมอืม
ว่าเอ๊ะมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างและ อี เอส จี เนี่ยเกี่ยวยังไง
ฮะ
ครับ
ฮะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากเข้าไปฟังอยากเข้าไปติดตามเขาทำยังไงได้บ้างอาจารย์
คือเราให้ลงทะเบียนแล้วเข้าฟังฟรีแล้วมี
ฮะ
กิจกรรมดีๆต่างๆในงานอีกเยอะแยะมากมายและองค์ความรู้ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับก็เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างนี้ท่านก็ดูวันที่แต่ว่าไปเจอกันที่หอประชุมจุฬาแน่แล้วก็ลงทะเบียนเรียน <laughs> ลงทะเบียนไม่ต้องเรียน
<laughs> เข้ามาดู
ลงทะเบียนเข้างานคือต้องลงทะเบียนนิดนึงเพราะถ้าลงทะเบียนปั๊บเนี่ยเราจะได้มีฐานข้อมูลท่านส่งข้อมูลอย่างเช่นมี
อ่า อ่า
PowerPoint มีเอ่อ booklet ไฟล์ต่างๆเนี่ยจะได้ส่งไปหาอีเมลท่านถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาลงทะเบียนที่ลิงก์ คิว อาร์ Code นี้ด้วย
หลายท่านที่อาจจะเคยฟังอาจารย์พูดถึงงานงานนี้เนี่ยก็คงจะถามอ้าว แล้วทำเนียบของคนที่เคยได้รับรางวัลนี้มันมีใครบ้างล่ะเผื่อจะได้พอใจเห็นภาพบ้างว่าแบรนด์องค์กรประสบความสำเร็จมันเป็นยังไง
แบรนด์องค์กรที่ประสบความสำเร็จและได้เข้าสู่ Hall of Fame คือมันมีอย่างนี้คุณเล็ก
ครับ
ถ้าสมมติว่าได้รับรางวัลห้าปีติดต่อกันเราจะเชิญเขาเข้าสู่ Hall of Fame
เก็บยกขึ้นหิ้ง
ครับก็คือต้องเรียกว่าเป็นหอเกียรติยศแบรนด์องค์กรไทยซึ่งหอเกียรติยศแบรนด์องค์กรไทยนี้เนี่ยมีหลากหลายแบรนด์ที่เข้าสู่
ฮะ
Hall of Fame แล้วก็ยกตัวอย่างบางแบรนด์นะครับแบรนด์หนึ่งที่น่าชื่นชมมากแล้วก็เติบโตในปีที่ผ่านมาอย่างมากเลยก็คือ บี ดี เอ็ม เอส
ครับ
ครับเอ่อ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย บางกอกดุสิต Medical Services ปีที่ผ่านมาทำลายสถิติ โอ้กำไรมหาศาลจากอุตสาหกรรมปีที่แล้วอุตสาหกรรมโรงพยาบาลนี้ new high กันน่ากลัวมากเลยนะคุณเล็ก
ฮะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะขยายการลงทุนต่อเนื่องจากโมเมนตัมพวกนี้
คือแต่ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยแข็งแรงมาก
ครับ
แบรนด์องค์กรของ บี ดี เอ็ม เอส นั้นมีแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ลูกอยู่เพียบ
อืมอืม
อ่าไปได้เห็นชัดเจน บี ดี เอ็ม เอส คือบางกอกดุสิต Medical Services ภายใต้เนี่ยก็จะมีแบรนด์ลูกอย่างโรงพยาบาลกรุงเทพ
ครับ
โรงพยาบาลพญาไท
ครับ
เปาโลเมโมเรียล สมิติเวช บี เอ็น เอชและอื่นๆ
อืมอืม
รวมถึง Safe Drug ที่เป็นร้านยา
ฮะ อ๋อฮะ
แล้วก็ยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายอยู่ภายใต้ บี ดี เอ็ม เอส บี ดี เอ็ม เอส Wellness ซึ่งอยู่ที่ปาร์คในเลิศเก่าอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยคือตัวอย่างของการการเล่าถึงแบรนด์องค์กรว่า บี ดี เอ็ม เอส คือแบรนด์องค์กรนะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือแบรนด์ลูกลงมา แล้วก็มีแบรนด์ Product เกิดขึ้น
ฮะ
ครับงั้น บี ดี เอ็ม เอส ทำไปทำมารู้ตัวอีกทีเป็นเครือข่ายโรงพยาบาลอันดับหนึ่งในห้าของโลก
โหใหญ่จังอะ
อืม
ใหญ่มากนะฮะ
ครับ ก็เลยอยู่ใน Hall of Fame ของเรา เพราะได้รับรางวัลไปห้ารอบ
ฮะ
ครับ
นี่คือตัวอย่างหนึ่งจากฝั่งที่เป็น healthcare หรือว่าสายสุขภาพ
ใช่ นี้ถ้าไปดูฝั่งของเอ่อของ Telecommunication ก็จะเป็น เอ ไอ เอสซึ่งอยู่ใน
ครับ
Hall of Fame เช่นกันครับสมัยก่อนเนี่ยคุณวิเชียรเมฆตระการมาคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์
อืม
ซี อี โอ กับ ซี อี โอ เนี่ยกรุณามารับรางวัลเองทุกปี
ครับ
โดยเฉพาะพี่สมชัยเนี่ยท่านเป็นศิษย์เก่าคณะบัญชีจุฬาเพราะฉะนั้นถ้ามีกิจกรรมอะไรท่านก็กรุณามานะครับแล้วก็มารับรางวัลไป เอ ไอ เอส เองก็มีความชัดเจนมากในเรื่องของการสร้างแบรนด์ที่แข็งแรงแล้วก็ยั่งยืนมาโดยตลอด อันนี้ก็ เอ ไอ เอส อย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ
ถ้าดูที่ฝั่งของ Transportation Logistics เราจะเห็น เอ โอ ที
อืมอันนี้โหนอนมาเลยแล้วก็ที่สำคัญคือแบรนด์ก็มหึมามาก เอ โอ ที
โอ้มูลค่าแบรนด์ของเขา มูลค่าของ Market Cap ของเขาในตลาดหลักทรัพย์ก็ใหญ่โตที่สุดอยู่แล้ว
ฮะ
ครับ แล้วก็พอเอามาคิดมูลค่าแบรนด์ เอ โอ ที ก็มีมูลค่าสูงมาก แล้วก็ใครที่มีมูลค่าสูงที่สุดในทุกอุตสาหกรรมในประเทศไทย จะได้รับรางวัล ASEAN Top Corporate Brand
อ๋อฮะ
เพราะว่าสูงสุดในสิงคโปร์ก็จะมี ASEAN Top Corporate Brand ของสิงคโปร์ คือเราให้ทุกให้ให้ทุกประเทศครับที่มีตลาดหลักทรัพย์ ปรากฏว่าในประเทศไทยเนี่ย เอ โอ ที คือที่หนึ่ง
อ่า
ครับ
เออก็ต้องก็ต้องให้เขาไปแล้วก็แนวโน้มก็ดูจะดีมากขึ้นเมื่อนักท่องเที่ยวกลับมามากขนาดนี้
ใช่แบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งซึ่งหวือหวามากในตลาดหลักทรัพย์ในช่วงที่ผ่านมาในฝั่งของอิเล็กทรอนิกส์บ้าง
อืม
ก็คือ Delta
ฮะแล้วก็กลายเป็นแบรนด์ที่ราคาแบบอู้ย
Delta สนุกสนานกันมากครับ
อ่า
ก็ Delta ครับ อยู่ใน Hall of Fame ของเราเช่นเดียวกัน Delta เนี่ยคุณเซี่ยเชนเย็นซึ่งเป็น President ในประเทศไทยก็กรุณามารับรางวัลเองทุกปี แล้วก็มีครับมีอยู่ครั้งหนึ่งมาเล่าสู่กันฟังให้อาจารย์กุณฑลีกับผมฟังแล้วเราก็ชื่นใจมากเลยก็คือว่า Delta Electronics ประเทศไทยจำกัดเนี่ยได้ใช้ ซี บี เอส Valuation เป็น เค พี ไอ ขององค์กร
อ๋อฮะ
เขาวัดมูลค่าแล้วก็ถือเป็น เค พี ไอ ประจำปีขององค์กร
ที่จะดูว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยมูลค่าแบรนด์องค์กรเรามันมันเพิ่มขึ้นไหมหรือมันตกลงหรือมันยังไง
เท่าไหร่ อืม ครับซึ่งคนที่ทำเรื่องของวิจัยแล้วเราเป็นนักวิชาการเนี่ยแล้วเราได้สร้างเครื่องมืออะไรขึ้นมาเครื่องมือหนึ่งแล้วบริษัทเอกชนที่มีความแข็งแรงเขาเลือกที่จะเอาไปวัดในบริษัทเขาให้เป็น เค พี ไอ โอ เราภูมิใจมากครับไม่ต้องคือ
อืม
เค พี ไอ มันวัดได้หลากหลายใช้ตัวเลขทางการบัญชีการเงินที่ฝรั่งคิดเยอะมากแต่ว่าถ้าต้องเอา
ครับ
เค พี ไอ ของคนไทยไปคิดบ้างโอ้เนี่ยก็เกิดขึ้นที่ Delta Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ
ฮะยังไงก็ต้องฝากไว้จริงๆสำหรับงานงานนี้นะครับให้ไปติดตามแล้วก็ช่วยกันบอกต่อหน่อยสำหรับแบรนด์องค์กรที่มีพลังแล้วก็มีมูลค่าสูงสุดแบบนี้
ครับ ครับถ้ายังมีเวลาอยู่ก็ยกตัวอย่างได้อีกนะคุณเล็กอย่างเช่น
ฮะ
เอส ซี จี เนี่ยอยู่ใน Hall of Fame เช่นเดียวกัน
ครับ
ครับก็อันนี้ชัดเจนอยู่ละว่าถ้าพูดถึงเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ก่อสร้างคือเนื่องจากว่าอยู่ในหมวดธุรกิจอุปกรณ์ก่อสร้างนะจริงๆ เอส ซี จี ก็มีธุรกิจหลากหลายแต่ว่าถ้าอยู่ในหมวดธุรกิจอุปกรณ์ก่อสร้างในตลาดหลักทรัพย์ เอส ซี จี นี่ไม่มีคู่แข่งที่เทียบเคียงกันได้ในเชิงของแบรนด์เลยเขาก็เลยกลายเป็นบริษัทที่
ฮะ
Hall of Fame จริงๆแล้วก็ทำได้อย่างยั่งยืนแล้ว อีเอส
ฮะ
จี จะเกี่ยวกับ เอส ซี จี มาก
อ๋อฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่มีความชัดเจนมากว่าการทำแบรนด์ที่ดีที่เป็นแบรนด์องค์กรต้องมี อี เอส จี คือต้องมีเรื่องของ environment มีเรื่องของ social
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของ governance ครับ
แต่ละแบรนด์ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยพยายามจะจับเอ๊ะว่ามันมีอะไรคล้ายๆกันบ้างนะแล้วผมก็จับแพะชนแกะในหัวสั้นๆเนี่ยว่าคือนอกจากโอเคความใหญ่รายได้ที่เยอะกำไรที่ดีดูเหมือนว่าสินค้าและกระบวนการในการดูแลคนของเขาคนขององค์กรเหล่านี้ที่อาจารย์พูดมาก็ดูเป็นคนมีคุณภาพทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วก็มันก็ตอบคำถามคุณเล็กว่าคือเราไม่ได้แค่วัดเราอยากต้องถอดรหัสเหมือนกันว่าแต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยมีรหัสอะไรที่น่าสนใจที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จจนกลายเป็นแบรนด์ที่ได้
อืม
Top Corporate Brand ครับเมื่อกี้คือตัวอย่างเท่านั้นอ๋อยังมีกลุ่มยังมีแบรนด์อื่นที่อยู่ใน
ฮะ
Hall of Fame นะครับอย่างเช่น Sabina อย่างนี้เป็นต้น
ฮะ
จี ซี ก็อยู่ใน Hall of Fame ของเราก็เป็นบริษัทที่ได้เห็นเรื่องของการดูแลคนอย่างที่คุณเล็กบอก
อืม
ดูแลในเรื่องของคุณภาพเรื่องของงานอย่างต่อเนื่องยาวนานครับ
ฮะ
Top Corporate Brand ที่เป็น ASEAN ซึ่งปีที่แล้วน่าสนใจมากและต้องดูว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็คือสิงคโปร์ ASEAN Top Corporate Brand ซึ่งปีที่แล้วประกาศออกมาเป็นไทยเบฟ
อ๋อฮะก็คือกลุ่มทุนคนไทยนั่นแหละที่ไปจดอยู่ที่นั่น
ครับมีคนงงมากเลยประกาศรางวัล ASEAN Top Corporate Brand ของตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์คือ
ท่านแทน
ไทยเบฟ
ครับ
คนก็เอ้าอ๋อไทยเบเวอเรจเนี่ยไปจดอยู่ในตลาดสิงคโปร์ซึ่งตลาดสิงคโปร์เนี่ย
ฮะฮะ
ก่อนหน้าจะเป็นไทยเบฟเนี่ยคนที่ชนะคือซิงเทลและผู้บริหารซิงเทลอ่ะบินมาเองมารับ
ครับ
ครับปีที่แล้วคุณหนุ่มถาปนะสิริวัฒนภักดีกรุณามารับเอง
อืม
ปีนี้ผลจะเป็นอย่างไรรอฟังกันต่อไป
โอ้ยฟังแล้วลุ้นเหมือนกันนะฮะแต่ต้องบอกคุณผู้ฟังกันว่าทั้งหมดทั้งมวล บริษัทเหล่านี้ที่ถูกเอามาคำนวณบนพื้นฐานเดียวกันเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั้งนั้นเลย
ใช่เราเราเน้นที่ตลาดหลักทรัพย์ทำไมคำตอบคือเราต้องการตัวเลขที่รับรองเรียบร้อยแล้วและมีความชัดไม่งั้นเนี่ยเราเอาคนที่มาแข่งกันแล้วมาจากตัวเลขที่
อืม
report เองแล้วยังไม่ได้รับการรับรองโดยโดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งอย่างชัดเจนเราก็อาจจะรู้สึกว่าไม่แฟร์เราก็เลยใช้ที่ตลาดหลักทรัพย์เป็นหลักเลยครับ
ฮะ ก็สมกับเป็นหนึ่งในงานที่น่าภาคภูมิใจของ ซี บี เอส นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับ ASEAN and Thailand's Top Corporate Brand Value นะครับวันนี้ผมกับอาจารย์เอกลาไปก่อนนะครับฝากแชร์คลิปนี้กันไปเยอะๆติดตามวิทยุจุฬาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ